สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการันเช่นเคยอีกแล้วนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาปลอมตัวเป็นไก่เราไปโซนฟรีสไตล์นะครับแล้วก็ใช้ท่าปักธงนะครับ นี่เลย ซึ่งบอกเลยนะครับว่าท่าปักธงนี้แพงมากแสนเพชรเลยนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนอย่างแรกนะครับเราก็ต้องปลอมตัวเป็นไก่ก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปขอเป็นตัวละครแป๊บเนาะ โอเคนะครับทุกคนผมว่าแค่นี้ก็น่าจะไก่เกินพอแล้วนะครับก็แบบว่าพอเติมหน่อยๆนะทุกคนเนาะโอเคนะครับทุกคนแล้วก็ไปโซนฟรีสไตล์กันเลยดีกว่าโอเคไปกันเลย โอเคนะครับทุกคนแล้วก็มาดูครั้งแรกกันนะครับว่าจะมีสาวหรือเปล่านะครับทุกคนเฮ้ยขับมาฟันนะทุกคน นี่สวัสดีครับ โอ้โดนด่าไก่เฉย ทำไมต้องด่า <laughs> ทุกคนมาเกมแรกโดนด่าเลยจบละ ไม่มีปัญญาเติมก็มา เอาปะไม่มีปัญญาเติมเนี่ยกิ้ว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  กิ้วกิ้ว กิ้ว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 โอ้เกมแรกก็โดนเลยจบละ โอ้ยจบละมาเกมแรกก็โดนเลยท่านี้จัดให้ไปด้วย โอ้ย โอ้ยทุกคนผมขำอย่างแรงเลยตอนเนี้ยนะไม่มีปัญญาเติมนะ โอ้ยจบละ พี่มาทำคลิปเปล่า โอ้ย โอ้ยจบแล้ว โอเคนะครับทุกคนเราก็มาดูฟรีสไตล์ในรอบที่สองกันนะครับโอเคก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็จะมาสุ่มของรางวัลจากเว็บ เอ็ม วี พี Zone นะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับอย่างต่อไปนะครับก็ให้ทุกคนนั้นล็อกอินด้วย Facebook นะครับ ผมจะเลือกสุ่มของรางวัล Free Fire สุดพิเศษนะครับก็สุ่มปกติครั้งละสิบเครดิตนะครับอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างก็แล้วแต่ดวงของเรานะครับเดี๋ยวผมจะกดสุ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับผมนะแจ็คพอต สองพัน เพชรก็ได้แตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ diamond ก็เข้ามาใน ไอ ดี ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเว็บนี้มีของรางวัลอีกมากมายเลยนะครับเช่นชุดเอซูสรหัสหมวก F เว็บนี้มีหมดเลยนะครับใครที่สนใจอยากเล่นนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับงั้นเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยดีกว่านะครับว่าจะมีใครเยาะเย้ยผมอีกหรือเปล่า <laughs> เปิดทำฟรีก็มาว่าสั้นเอาจริงๆนะผมผมทำคลิปแบบนี้ผมรู้สึกเกรงใจคนอื่นมากเลยหรือปะเหมือนเราหักหน้าเขาอะไรประมาณเนี้ยเอาเข้ากี่คนนี้ดีกว่าเนี่ยเราให้หัวใจเขาไปนี่สวัสดีครับโอ้ยจบแล้วเขาไม่คุยกับผมอ่ะวันแล้ววันเล่าเขาก็ไม่คุยดูดิจบละเนี่ยอยากได้ชุดจังไม่มี เฮ้ยเหมือนผมจะกดผิดนะเมื่อกี้ เหมือนผมจะกดท่าทอง <laughs> ไม่ทุกคนผมจะกดท่ายิงหัวใจเมื่อกี้แล้วผม <laughs> โอ้ยจบละ <laughs> แผนแตกงั้นเราต้องปักธงก่อนเงี้ยแล้วเราก็ใช้นี่นี่ แล้วเราก็ตามด้วยนี่ โอ้ยจบละ โอเคครับทุกคนเราก็มาดูฟรีสไตล์ในรอบที่สามนะครับว่าจะมีอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ <laughs> แต่เราลองย่อใส่คนนี้ก่อนให้หมัดไฟมาเลยทีเดียวผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับให้แบบเขาหันมาสนใจอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเยาะเย้ยเราจะลองย่อใส่สาวดูดีกว่าว่าสาวจะตอบรับหรือเปล่าผมบอกก่อนเลยนะครับว่ามันไม่เนียนตรงที่ว่าขั้นของผมมันสองร้อยกว่านะทุกคนสวัสดีครับได้แต่ภาวนาอย่างเดียวอุ้ยเขาเมื่อกี้เขาตอบรับด้วยน่าแต่ภาวนาอย่างเดียวคือการที่เขาไม่ส่องโปรไฟล์นะครับทุกคนชื่ออะไรหรอป๊อกกี้แล้ว <laughs> แล้วอายุเท่าไหร่หรอครับ <laughs> โอ้ยจบแล้วเราสิบแปดโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปปักธงตรงเขาเนาะทุกคนอืมเดี๋ยวขอเนียนๆก่อนโอเคทุกคนแค่นี้ก็น่าจะเนียนแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะปักเลยละกัน นี่เราปักแล้วก็มาดูกันนะครับว่าเขาจะมีอะไร <laughs> เท่อ้าวทุกคนจบแล้วเขาออก สายฟรีไม่ถูกใจพะนะ <laughs> จบแล้ว <laughs> ปักอีกธงเลยละกัน กล้ามาเก่งมากขอบใจ <laughs> ไม่เอาไม่เกี่ยวผมไม่รู้ไม่ชี้นะ โอเคครับทุกคนเราก็จะมาย่อใส่สาวหรือผู้ชายดีอ่าต้องย่อใส่สาวดีกว่าเนาะ <laughs> โอ้ยเขาจะคุยกับผมปะเนี่ยโอ้ยคนนี้ย่อกลับแฮะหนังเปล่าครับ <laughs> นี่ เปล่าครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะย่อใส่ผู้ชายคนนี้บ้างทุกคนว่าจะได้หรือเปล่าแน่หันมาคุยกันหน่อยหนีอีกแล้วโอ้ยจบแล้วคุยแน่คุยกับผมหน่อยอุ้ยขอย่อกลับด้วยโอเคทุกคนก่อนเราจะเปลี่ยนห้องนะครับเราต้องโชว์ไปหนึ่งทีนะครับ นี่ เราต้องโชว์ไปหนึ่งที <laughs> โอ้ยจบละ โอเคนะครับทุกคนเราก็มาดูรอบนี้นะครับว่าจะมีใครให้เราใช้ท่าปักธงหรือเปล่าอุ้ยเดี๋ยวลองดูคนนี้ก่อนคนที่ถือถังเนี่ยโอ้ยจบแล้วสนใจหน่อยเอ้ยเดี๋ยวลองคาบุกิดีกว่าโอ้ยจบแล้วคาบุกิหนี <laughs> เราจะมาแย่งผู้สาวเขาไว้คุณ คนดูเราจะมาแย่งผู้สาวเขาคนดู เราจะมาแย่งผู้สาว เราจะมาแย่งผู้สาวเขา <laughs> เขาจะคุยกับผมหรือเปล่าเนาะแล้วแล้วสุดท้ายเราต้องกลับมาคนเดิมทุกคน นี่ <laughs> ปักธงไว้หนึ่งที จ้าปะล่ะคุณมองกูเต็มตลาด <laughs> ไม่ดังแต่พอขนาด เฮ้ยทุกคนเขาขอธงแล้วด้าโอเคเราจัดให้ ปั้ง <laughs> <laughs> แล้วก็ท่าอะไรเนี่ย <laughs> เจ้าวิยาโอเคทุกคนเราเปล่าไปแล้ว โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับโอเคบ๊ายบาย